หารือกัน ได้มาพูดคุย กับพี่น้องผู้นำ ของอำเภอตระการพืชผลในวันนี้ เรื่องที่จะพูดคุยมีอยู่เรื่องเดียวนะครับ ที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ น่าจะเป็น ส่วนร่วมของพวกเราทุกคนที่ต้องร่วมมือร่วมใจกัน นั่นก็คือ งานประเพณี แห่เทียนเข้าพรรษา ของอำเภอตระการพืชผล ทำไม ปีนี้ ต้องมาคุยเรื่องนี้ ก็เพราะว่า ตามที่เราทราบกันดีครับว่า ต้นเทียน ของอำเภอตระการพืชผล โดยเฉพาะ เป็นต้นเทียนขนาดติดพิมพ์ขนาดกลาง ปี2 ปีที่ผ่านมาที่เราส่งเข้าประกวด เราได้รับรางวัลชนะเลิศ ตลอดมา และโดยเฉพาะปีสุดท้าย ที่ผ่านมาเมื่อกี้ เราได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่1เรียกว่า สร้างชื่อเสียง ให้กับพี่น้องชาวตระการเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกิดความร่วมมือร่วมใจกัน ระหว่างองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะอบต.เทศบาล ส่วนหนึ่งที่ได้ตั้งงบสนับสนุนเพื่อที่ทำต้นเทียน เข้าประกวด อีกส่วนหนึ่งเกิดจากพวกเรา โดยเฉพาะการนำพาจากท่านผู้นำกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ช่วยระดมทุนจากพี่น้องประชาชน ในแต่ละตำบลในหมู่บ้านของตัวเองไปทำบุญที่วัดแล้วก็รวบรวมเป็นปัจจัยช่วยกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ หลังจากที่เราได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นต้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าคนตระการพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก ที่มาบอกกล่าวพวกเรา ไม่ว่าจะผ่านท่านนายอำเภอ ผ่านท่านหัวหน้าราชการหรือผ่านมาทางผมว่า ชาวบ้านไม่มีโอกาสได้ชื่นชมเลย ไม่มีโอกาสได้ชื่นชมต้นเทียนที่ไปชนะเลิศ เราจะเห็นอีกทีหนึ่ง ก็คือหลังจากที่ชนะแล้วประกวดแล้วมาฉลองที่หน้าว่าการอำเภอ